เอา A1 มาไว้ข้างๆ Flair เลยนะครับ วันนี้เราจะไม่เอาไปขิงกับอะไร ไม่ได้เอาไปขิงกับลากอมแน่นอนนะฮะราคาต่างกันหลายเท่าตามอัตภาพครับ เอาแค่บดได้หรือเปล่าแค่นั้นสำคัญกว่านะครับผมเสียบปลั๊กแล้วไฟก็จะขึ้นแบบนี้ เรียบร้อยฟังเสียงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลอง burr แรกก่อนตอนนี้เราใช้บาสเกต58 นะครับ และก็เป็น basket IMS ด้วยเป็นบาสเกตพิเศษ ถ้าเราใช้บาสเกตที่มันแถมมา มันจะเป็น low flow จะหยาบกว่านี้หน่อย ตัวนี้จะละเอียดกว่าหน่อย แต่เดี๋ยวเราจะมาลองบาสเกตนี้ก่อน ลองโปรไฟล์ที่มันละเอียดมากๆ อย่าง dirty หรืออะไรเงี้ย ลองดูซิว่ามันทำได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พิเศษให้ ถ้ามีเวลาเหลือพีซโดฮีครับ เดี๋ยวจะลองบดให้ดูครับ เพราะว่ามันละเอียดที่สุดเลย จัดไปครับ กาแฟจะเป็นอะไรไม่ได้เลยช่วงนี้ เพราะครูชอบที่สุดเลย เชื่อมจิตครับผม เชื่อมจิตเชื่อมใจ Taste Note Paradise แดกมันเอง อีลีนเป็นเครื่องชั่งแบบถ้วยนะครับผมก็ไม่เสียเวลาหาถ้วยมาชั่งกับตาชั่งอีกทีนึงนะไม่ต้องแล้วโคตรละเอียดเอาจัดไปอันนี้แหละเดี๋ยวลองดูว่า 20 กรัมเพิ่งเปิดเครื่องมาไม่ว่าเครื่องแพงเครื่องถูกยังไงมันอมเข้าไปข้างในอยู่แล้วแหละติดตามน็อตตามรูต่างๆนะครับอ่ะมาดูเลยครับผม real time นี่เลยนะครับปึ๊บใส่เข้าไปนี่ครับ กดแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย บดเสียงได้ดีมากนะฮะ เฟืองมันคมขึ้นน่ะไว้ง่ายๆมันเคลือบ DLC แล้วมันก็แข็งแรงขึ้น ความร้อนที่สะสมก็น้อยลงนะฮะ เสร็จแล้ว โอ้ real time เลยนะโอ้โหกลิ่นโคตรหอมโอ้เฮ้เอาเข้าไปดูผงหน่อย เอาตบสุดก่อนนะตบสุดก่อน นี่ครับเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับเข้าไปดูว่ามันจะออกเยอะไหม ออกบึมเลยนี่ ใช้สวิตกี้ช่วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ไม่ได้ด้วยเล่ก็ต้องได้ด้วยสวิตกี้ไงครับผม นี่ถือว่าน้อยมากนะครับก็ถือว่าอุดอยู่ในรูเนี่ยอยู่ประมาณอย่างเงี้ยหายไป 0.3 เดี๋ยวประมาณบดอีกประมาณ 2-3 ดอกเนี่ยก็เข้าที่แล้วผมว่า low retention เลยตัวเนี้ยเครื่องบดที่ทำ low retention ได้ถือว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าทำไม่ได้ก็ถือว่าเชยมากแล้วต้องพัฒนานะครับ จัดไปสุดๆแล้วเนี่ย หายไปแค่ 0.3 เท่านั้นเองโคตรดีครับผมจัดไปเดี๋ยวช่วงหา burr บดครูก็จะลองดูก่อนว่าเวลาช่วงแรกมันหายไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราบดซ้ำนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนสกัดเลยครับ ผงละเอียดเท่ากันดีเลยนะครับผม ของใหม่อะไรก็ดีทั้งนั้นนะ กลิ่นดีมากตัวนี้จะบอกก่อนว่ากาแฟเพิ่งคั่วใหม่มาไม่กี่วันนี้เองเพราะฉะนั้นแก๊สจะเยอะเราก็ช่วย degas หน่อยด้วยอะไรเข็มนี่ไงครับแต่ยังไงแล้วรอให้มัน degas ได้ก็ดีที่สุดครับเต็มที่ของมันก็คือเขาเรียกว่าช่วง peak ของมันนั่นเอง โอเคดีมากเดี๋ยวเรามาดูการประกอบกาแฟครับ เรียบร้อย ใส่พักสกินอย่างนี้เลย ไปเลยนะครับผม3บาร์10วิแล้วก็ ramp 9บาร์ full extraction ครับ โอ้โอเคนึกว่าจะละเอียดไป10วินะครับ ช็อตสวยครับผมไปแล้วครับผม9บาร์ โอ้มันเป็นคั่วอ่อนครับผมบอกก่อน สวยเลยครับปึ๊บโอเค เวลาจบ22พอดีเป๊ะเวอร์ครับผม สูตรใหม่มาเรียนครับผมตัวนี้ถือว่า พอดีเลยเป๊ะเลยกับเวลาที่ต้องการจบ22วิครับ ดู crema สูงหน่อยกาแฟใหม่ตัวนี้เป็นกลางค่อนอ่อนนะจริงๆเป็น post blend ครับมีทั้งอ่อนมีทั้งกลางอยู่ในถุงเดียวกันครับผม เรามาชิมกันนะฮะก็ถือว่า burr แรกปุ๊บเฮ้ยโชคดีนะทำได้เลยนะฮะ กินดี ตัวนี้เป็นเฟือง40แล้วก็เคลือบ DLC แล้วนะครับ โห สดชื่นฟุ้งฟริ้งเลยตัวนี้นะฮะเดี๋ยวครูจะลองเล่น burr บดดูครูอยากให้มันหวานกว่านี้นิดนึงโดยการปรับแค่ลองแบบคลิกนิดนึงตัวนี้บอกก่อนว่ามันมีคลิกนะแต่มันเป็น step rate ที่มีคลิกดีกว่ากันมันไหล ตอนนี้ครูเล่นอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเบอร์29ครึ่งนะฮะครูต้องการให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงครูก็ขยับมานิดนึงเนี่ย มันขยับระหว่างนั้นได้ถ้าไม่ลงคลิกมันก็ทำได้แต่เขามีคลิกให้เพื่อมันกันไหลกลับไปด้วยนะครับ เราลองมาดูสักประมาณ1คลิกเต็มเลยดีกว่าเดี๋ยวลองมาดูว่ามันจะไหลตกเวลาเท่าไหร่ครับจัดไป real time กันเลยครับผมต่างกัน1คลิกว่าง่ายๆ ละเอียดขึ้นครับผม1คลิก1คลิกเราอยากจะรู้เหมือนกันว่า1คลิกของมันจะห่างกันเท่าไหร่นะครับห่างกันกี่วิ เราก็ทำวิธีนี้แหละ หมดตามเสียงแล้วนะครับเราก็ทุบครับผม เครื่องทำงานได้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับกับราคานี้ บอกแล้วถ้าครูมาซื้อตามครูอ่ะไม่เชียร์มั่วซั่วอันไหนไม่ดีไม่ถ่ายมาให้ดูหรอก แต่ถ้าถ่ายแล้วไปซื้อตามแล้วครูเงียบๆแสดงว่ารู้กันนะ <laughs> อย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะเข้าไปดูนะครับตบสุดแล้วนะตบแรงสุดแล้วนะครับผม ปิดครับ สควิตกี้นี่ดีมากเลยนะบอกให้ ทำงานได้ดีเงี้ยว เป๊ะเวอร์ คราวนี้รอบนี้เราจะมาลองดูว่าจาก22วิมันจะกลายเป็นกี่วิครับละเอียดขึ้นอ่ะมันก็ต้องไหลช้าลงนั่นเองครับผม กลิ่นหอมขึ้นอีกนะฮะละเอียดขึ้นกลิ่นก็หอมขึ้นอ่ะฝัดน้ำทิ้งแบบนี้ครับ ดูอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาดูคุกกี้ของเจ้า A1 นะฮะว่าด้านในผงจะละเอียดขนาดไหนเช็คจากคุกกี้ได้ด้วย นี่ครับมาดูนี่เลยครับ มาดูกัน สวยงามครับผม แห้งกริบน้ำไม่มีเกาะอะไรเลยนะครับผงก็ละเอียดดีครับผมจัดการไป กลิ่นโคตรดีกาแฟดีด้วยแหละแล้วก็เครื่องบดดีมันจะทำให้ขับ ประสิทธิภาพของกาแฟที่ดีอยู่แล้วดีขึ้นมาอย่างชัดเจนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนสกัดเลยครับ พร้อมแล้วครับผมไป3 บาร์ครับผม ไปแล้วครับผม ละเอียดขึ้นครับชัดเจนฮะ โอเค ก็จบที่ประมาณ24 25 1คลิกของเขาเท่ากับเท่าไหร่ประมาณ 2-3 วิเองก็ถือว่าละเอียดมากนะตอน1คลิก เมื่อกี้จากเบอร์นี้นะครับ ถ้าตามคลิกมาเลยนะเราก็เล่นประมาณครึ่งๆของเขาได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราเล่นระหว่างนั้นได้ด้วยครับ ก็เล่นซอยวิได้เรียกว่า 1.5 วิคุณก็ขยับ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะ หวานขึ้นชัดเจนแล้วก็ acidity ลดน้อยลงครับเนี่ยเล่นเวลา ก็คือเรื่องเบอร์บดเนี่ยต้องมาเรียนกันเลยครับมั่วเองไม่ได้บอกเลยว่ามีเปลืองหมดไร่หมดดอยอ่ะถ้าได้เรียนนะยังไงถูกกว่าไปเปลืองกาแฟเองอีกครับผมเรื่องนี้แบบเล็กๆน้อยๆตกม้าตายกันเยอะคือการหาเบอร์บดครับเล่นเบอร์บดเพื่อปรับรสชาตินั่นเองจัดไป นะครับเพื่อให้สิ้นสงสัยนะฮะเมื่อกี้เราอยู่ที่ตรงตามคลิกมันนะคราวนี้เราจะเล่นระหว่างนั้นของมัน นี่คือไม่ลงล็อกครับอยู่ตรงกลางดูซิว่ามันจะเคลื่อนไหมอ่ะ จัดไป มาเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บ อ่ะเล่นครึ่งคลิกได้จริงๆด้วยเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้ เห็นไหมฮะคลิกมันไม่ขยับแล้วเราก็สามารถเล่นเท่าไหร่ก็ได้นั่นแหละว่าง่ายๆมันแค่มีตัวล็อกแก๊กแกลกไว้ให้ นั้นระหว่างคลิกนั้นเล่นได้เหมือนกันหมดเลยเฮ้ยดีว่ะ พอมันความรู้สึกไม่ step rate แล้วมันรู้สึกนอยไงแต่จริงมันเล่นได้ก็คือเล่นได้อะ ตรงนี้เลย ได้ไหม โอ้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการไหลตกกันครับว่าพอเราเล่นแบบว่าครึ่งคลิกหรือเสี้ยวคลิกมันจะเป็นยังไงครับ มาดูตอนสกัดกันเลยครับมาครับดูช็อตนี้ครับช็อตที่3นี่เราได้กินทั้ง3ช็อตเลยนะเนี่ย ไม่มีพลาดเลยคราวนี้เราจะมาเล่น burr บดครับอ่ะจัดไป แล้วเม็ดก็เป็น post blend ด้วยทำได้ดีมากเลยขนาด post blend นะ เวลา ยังเล่นได้แบบเสี้ยวเสี้ยวเลยอ่ะเจ๋ง10 วิเหมือนเดิมครับ3บาร์ ช็อตดีมาก full extension ครับผม สวยมากนี่แล้วท่าครับ ปี 2024 ตรงท่านี้ครับผม โคตรดีครับผมโคตรเดินและโคตรดี โอเคจบที่23ครับผมโอ้โห ไหลผ่านเมื่อกี้ ช็อตก่อนนั้นเนี่ยมันจะจบที่ประมาณ24ประมาณ25อันเนี้ยจบที่ประมาณ23กำลังเข้า24เจ๋งปะล่ะเล่นได้เป็นวิเลยถ้าทำอย่างนี้ได้คือจบครับ A1 สรรเสริญครับบอกให้ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวคราวนี้เรามาชิมช็อตกับลาเต้อาร์ตกันสักหน่อยนะครับ ชิมครับ โอ้โห พอเฟืองมัน run เรื่อยๆนะกลิ่นดอกไม้เริ่มออกแล้วมะลิเริ่มมาเว้ย ก็คือออกไปประมาณ Coffee Blossom ดัดจริต อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลาเต้อาร์ตกันหน่อยครับ steam นมกันหน่อยครับผมอ่ะเข้ามาดูกันครับผม ใช้ลามาซอกโก้ในการ steam นมเลยนะครับ ยังไงลามาซอกโก้นี่ก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะ steam ได้ดี โคตรดีเลยล่ะ เนียนกริบบอกเลย โอ้โหเฮ้ มาดูกันครับผม ตัดไป นี่ครับ เรียบร้อย ช็อตได้พร้อมแล้วเชื่อมจิตลาเต้อาร์ตครับผมอ่ะเข้ามาดู แล้วก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า เชื่อมจิตสิครับ อ่ะเข้ามาดูครับสวยงาม โอ้โหดื่มด่ำก่อนนะครับ โคตรดี โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูสูตร-5กันดูนะครับผม เรื่องสูตรอะตอนนี้บอกไปพวกคุณก็ไม่เข้าใจจบเลยมาเรียกกับครูอะจบเลย มาดูครับผมได้เท่าไหร่ ดูความเร็วนะฮะ มันก็จะละเอียดขึ้นเยอะเลยนะ หลายเบอร์เลยล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เบอร์ 21 ครึ่งนะฮะ ตอนนี้ squeegee ก็เข้าแล้วเหมือนเดิม ออกมาเป็นพรวดเลยเอา ทีหนึ่ง โอ้ประมาณนี้แหละสุดยอดแล้ว low retention ครับผมใช้ได้จัดไป หายไป 0.1 0.2 ได้ครับ ลากอมตัวละ 80,000 มีทอนA4 20,000 มีทอนเป็นเหมือนกันหมดอยู่ที่เราจัดการการตบกาแฟให้ออกมาเยอะที่สุดนะครับ โอ้ยกลิ่นก็มากขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนสกัดกันครับตอนนี้เราใช้กาแฟ20 กรัมมาตลอดนะฮะออก 40 ml ratio 1:2 แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสูตรต่างๆที่ครูหามาได้ นี่ตัวนี้ก็อั้นกว่านะครับ อีก multiverse หนึ่งครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วคราวนี้ ramp นะครับ full extension 9 บาร์ครับผม ช็อตก็ได้สวยมากแต่ใช้แรงเยอะหน่อย โอเคแล้วก็กลับมาสูตรนี้ครับท่านี้ครับนี่2024ลีลาน่ะ นี่แล้วก็ hold pressure นี่ดู โอเค40จบ32ครับสบายๆครับเครื่องมันทำอะไรก็ได้ครับถือว่าละเอียดมากเลยนะอันนี้การ calibrate มาจากโรงงานนะยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลย โอ้แค่นี้คุณก็ทำกาแฟได้สบายๆแล้วครับซื้อมาปุ๊บเสร็จบดใช้แบบผมได้เลยชิมเลยนะครับ โอ้ย ตัวนี้คือ body เยอะกว่าแล้วก็ acidity ต่ำกว่านะครับไอ้พวก acidity ก็พวกแบบความเปรี้ยวความฉ่ำอะไรเงี้ยตัวนี้จะเน้นไปทางหวาน body ซึ่งเครื่องมันทำได้ดีมากเลยมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเท่า A4 รุ่นพี่มันอาจจะไม่ได้แบบไปเทียบกับตัวไหนได้แต่ตัวมันถ้าในราคาแก็ปเดียวกันมันก็ถือว่าที่สุดในราคาของมันแล้วครับตัว A1 นี่ถือว่าตัวจี๊ดเลยตัวซ่าอ้าวอยากจะมาลอง Dirty ให้ดูกันหน่อยดีกว่าจัดไปครับผมตัวนี้อร่อยชัวร์ถ้าเป็น Dirty Bomb คิดถึงโอกาสครับผม ระเบิดในปากซะ